ไมล์20,000เข้าใหม่ครับกับ Yaris Ativ 1.2 Sport นะครับปี 22 นะฮะไมล์แค่ 20,000 เฉลี่ยปีหนึ่งใช้งานแค่หมื่นกว่าโลเท่านั้นนะครับเป็นรถ 2 ปีเท่านั้นนะตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตก็จะได้ชุดแต่งหล่อๆแบบนี้ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานนะนี่ดูภายในสภาพสวยมากรถไม่มีช้ำ มีในส่วนของหน้าจอมีกล้องมองหลังให้แล้วก็นะครับแอร์ออโต้แบบดิจิตอลเบาะหนังสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีฉีกไม่มีขาดแล้วก็แผงประตูสภาพสวยไม่มีช้ำเลยนะฮะนี่ด้านท้ายเดิมๆไฟเบรกเป็นแบบ LED Light Guide นะฮะใครที่อยากได้รถประหยัดน้ำมันนะฮะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน 23 โลลิตรมีให้แน่นอนนะครับผม ราคานะถือว่าลงจากป้ายแดงค่อนข้างเยอะเลยเหลือเพียง 429,000 นะฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้น 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะใครสนใจนะครับไปรับชมรายละเอียดในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมบอยเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีรถ Eco Car มาอัปเดตนะครับเป็น Toyota Yaris Ativ 1.2 Sport นะครับปี 2022 สีขาวคันนี้เข้าใหม่เลยนะครับทะเบียน จอจานฉอชิง 5428 ชลบุรีนะครับแจ้งไว้ก่อนไม่ได้ทะเบียนนี้นะเดี๋ยวไปเปลี่ยนเลขทะเบียนเป็นป้ายกรุงเทพอีกทีหนึ่งคันนี้เข้าใหม่นะครับอยู่ในขั้นตอนรอปรับสภาพอยู่นะครับแต่ว่าโดยรวมก็ล้างทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังไม่ 100% นะเป็นรถโฉมปี 2022 นะฮะเลขไมล์การใช้งานแค่ 20,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะรถ 2 ปีใช้งาน 20,000 ก็เฉลี่ยนะฮะ ปีละประมาณหมื่นต้นๆเท่านั้นถือว่าใช้งานน้อยมากใครที่กำลังตามหานะฮะรถ ประหยัดน้ำมันนะฮะไว้ใช้งานสักคันยังไม่อยากไปรถไฟฟ้าผมแนะนำคันนี้เลยนะฮะ23 โลลิตรมีให้แน่นอนนะครับผมคันนี้ราคาอยู่ที่ 429,000 ออกรถคันนี้สามารถฟรีดาวน์ได้นะฮะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่เดือนละประมาณ 7,300 บาทอันนี้ในกรณีที่เราฟรีดาวน์นะครับ ส่วนรายละเอียดตัวรถนะไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ กระจังหน้านี่เป็นแบบนี้เลยสีดำตัดโครเมียมนะครับสวยๆเลยนะครับไฟหน้าเป็นแบบ LED เต็มระบบแล้วนะครับนี่สภาพไฟใสสวยนะฮะสมบูรณ์เลยนะครับทั้งขวาและซ้าย ไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆนะครับตัวไฟตัดหมอกยังไม่ได้มีให้นะครับแต่ว่ามีเบ้ารองกันมีเบ้าไว้ให้นะครับเอาไว้ติดตั้งเพิ่มได้นะสำหรับคนที่ต้องการใช้ กระจกขอให้ ฝากระโปรงนะฮะเหลี่ยมสันนะฮะคมๆสวยๆผิวเดิมโรงงานนะใสๆแบบนี้เลยนะฮะกระจกด้านหน้าเดิมแท้โตโยต้านะครับผมไม่ได้มีการอุบัติเหตุหนักชนหนักเข้ามาแน่นอนนะฮะรถทุกคันเนี่ยของเรารับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำไม่ตัดต่อนะครับผมใครอยากได้รถคันนี้อยู่ต่างจังหวัดนะฮะแนะนำชมคลิปนี้ให้จบนะฮะจะได้เห็นถึงรายละเอียดหรือว่าคนที่ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถตัวจริงที่เพชรยนต์นะฮะของเรามีรถให้เลือกมากมายกว่า 300-400 คันนะครับ แม็กเดิมนะฮะแม็กเดิมโรงงานนะฮะเป็นอัลลอย two-tone ปัดเงาแม็กลายนี้สวยมากนะฮะได้ยางของ Bridgestone นะฮะตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นยางที่ติดมาตั้งแต่ตอนเป็นป้ายแดงอยู่แล้วนะครับยางปี 2022 นะครับ เนี่ยดูด้านข้างเนี่ยเขาจะแต่งในส่วนของสเกิร์ตสีดำแบบนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตตัวสปอร์ตก็จะได้ชุดแต่งแบบนี้เลยนะครับกระจกมองข้างสีดำแบบนี้พร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้า ติดคิ้วเพิ่มมาให้แล้วนะครับผมพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะครับมือจับสีเดียวกับตัวรถมีเบ้ารองกันรอยให้เจ้าของเดิมติดตั้งเพิ่มมาให้นะฮะเข้ามาดูรายละเอียดภายในกัน ภายในก็คือสภาพคือกริบมากๆนะครับอย่างก็ได้ป้ายแดงเลยนะเลขไมล์แค่ 20,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะอย่างก็ได้ป้ายแดงนะครับสภาพสวยนะครับแผงประตูเนี่ยไม่มีช้ำสปอร์ตเมนอาร์ตตรงประตูตรงนี้เรียงตัวอยู่ครบซีลซิลิโคนแนวตรงสวยๆนะครับประตูเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนหรือว่าการถอดประตูไป แผงประตูสภาพสวยนะครับผมตะเข็บเดินด้ายต่างๆครบถ้วนนะตรงนี้เป็นวัสดุหนังบุนุ่มไม่มีช้ำกระจกไฟฟ้านะฮะออโต้ฝั่งคนขับ central lock ปรับพับกระจกมีให้ครบ นะซอกด้านแก้มตัวรถน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะประตูเดิมเนี่ยหัวน็อตคมๆสวยๆแบบนี้นะครับผมนี่ประตูเดิมการันตีโครงสร้างหนักโครงสร้างเดิมนะครับไม่มีรอยสนิมหรือว่าการจมน้ำ มี auto stop start ให้แล้วก็ระบบการลื่นไถลนะครับ อันนี้ก็เนี่ยครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ขวามือรับสายวางสายได้ซ้ายมือปรับเครื่องเสียงนะฮะเดี๋ยวขออนุญาต บิดให้ดูเลขไมล์กันนิดนึงนะฮะเลขไมล์ตอนนี้ 26,000 กิโลเมตรเท่านั้นไมล์น้อยมากๆนะฮะ ดูที่แผงด้านบนนะสีไม่มีซีดไม่มีจาง เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปรีเสียงนิดนึง โอเคนะครับเครื่องเสียงเดิมนะครับมีในส่วนของตัวกล้องมองหลังให้ด้วยเวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับแล้วก็แอร์ออโต้แบบดิจิตอลแบบนี้เกียร์อัตโนมัตินี่นะฮะสีดำเป็น no black แป้นเกียร์สภาพสวยนะไม่มีบอบช้ำนะแผงประตูเดิมนะครับเบาะหนังสีดำนะครับผมสภาพตึงๆแน่นๆไม่มีฉีกไม่มีขาดตะเข็บเดินด้ายต่างๆครบถ้วนตรงนี้เป็นวัสดุผ้านะคะข้อดีคือมันไม่อมความร้อนเวลานั่งนานๆนะซอกประตูหลังขวาสภาพสวยหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ นะครับหัวน็อตคมๆสติกเกอร์มก.อยู่ตรงนี้นะสติกเกอร์เดิมโรงงานไม่มีรอยแกะเกาหรือว่ารอยสาดสี นะครับพวกสติกเกอร์เดิมโรงงานนะของเดิมโรงงานหมด การันตีโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม ไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำไม่ตัดต่อเลขไมล์การใช้งานแค่ 20,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะสำหรับคันนี้สายประหยัดน้ำมันนะเน้นใช้งานในเมืองคล่องๆนะครับไม่ได้ว่าเน้นความเร็วเนี่ยผมว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับเลขไมล์ก็น้อยด้วยนะครับ รถก็ปีไม่ลึกเนี่ยดูเบาะด้านหลังสภาพสวยแล้วก็ไม่มีช้ำเลยนะฮะเพดานก็สะอาดสะอ้านนะฮะสวยๆ นะครับตอนนี้รอปรับสภาพอยู่ปรับสภาพยังไม่ 100% นะซอกประตูหลังขวาสภาพสวยหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ นะครับประตูเดิมๆไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะแผงประตูสภาพสวยไม่มีช้ำ วัสดุตรงนี้ก็สภาพสมบูรณ์นะครับนี่ นะเม็ดอาร์ตเดิมนะแนวซีลซิลิโคนแนวเดิมสวยๆแบบนี้นะครับ มาดูด้านท้ายกันบ้างนะนี่ด้านท้ายก็จะแต่งมาให้สวยๆนะของเขาก็แต่งมาจากโรงงานสปอยเลอร์หลังตรงนี้สวยมากนะครับ ไฟเบรกเป็นแบบ LED ลายไกด์ไม่มีรอยแตกรอยร้าวไฟเบรกแท้เดิมโรงงานนะฮะสภาพสวยใสสมบูรณ์ทั้งซ้ายและขวา นะด้านหลังก็เนี่ยแต่งนะในส่วนของไฟทับทิมด้านหลังมาให้ ถือว่าสวยแล้วก็หล่อมากนะโลโก้สัญลักษณ์ Yaris Ativ นะฮะก็ เป็นตัว Yaris นะฮะเป็นเก๋งสี่ประตูนะฮะของตัว Yaris ของเขาก็จะมี แฮชแบ็กนะฮะประตูนะฮะ Yaris Ativ ก็มาแทนในส่วนของตัว Vios นะครับที่ไม่ได้ทำตลาดแล้ว นะฮะแล้วก็เดี๋ยวมาเปิดฝาท้ายดูฝาท้ายเนี่ยเปิดได้ที่กุญแจรีโมทตรงนี้กดตรงนี้ค้างไว้ นะครับฝาท้ายก็จะเปิดแบบนี้ นี่นะฮะมีในส่วนของถาดให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับใครเอา ป้ายราคามาเก็บไว้นี่นะครับ 429,000 นะครับ Yaris Ativ 1.2 Sport เลขไมล์ 26,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นผ่อนอยู่ประมาณ 7,300 บาท สำหรับตัวยาริสโฉมใหม่แบบนี้นะเขาจะให้เป็นชุดปะยางฉุกเฉินแบบนี้มานะครับนี่ อยู่ตรงนี้นะอุปกรณ์มีให้ครบ นะไม่มีรอยสนิมใดๆนะฮะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม ไม่ได้มีการตัดต่อนะฮะ รถเดิมไม่มีอุบัติเหตุหนักมานะครับผม เลขไมล์คือการใช้งานน้อยมากนะครับ สปอร์ตแมนอาร์ตตรงนี้เรียงตัวครบสวยงามนะครับ ท้ายไม่มีโดนนะครับนี่พาชมพาเช็คทุกจุดเช็คเหมือนกับตอนที่เรานะฮะรับรถเข้ามาเลยนะนี่ เช็คน็อตฝากระโปรงนะฮะเคยแกะเคยขยับหรือเปล่านะสังเกตรูระบายความร้อนพวกนี้มันจะคมๆสวยๆไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับ น็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะหัวน็อตเนี่ยยังคมๆแห้งๆแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวปิดไว้ก่อนมา ชมในส่วนของรายละเอียดฝั่งนี้กันบ้างนะครับนี่ดูแถบนี้ สีผิวบอดี้รถนะฮะสม่ำเสมอกันไม่มีสีโดดนะฮะประตูเดิมทั้ง2บานเลยไม่ได้มีการเปลี่ยน นะรถที่ชนหนักเข้ามาเนี่ยหรือว่าเปลี่ยนประตูเนี่ยคือเพชรยนต์เนี่ยไม่เอาเข้ามาแน่นอน นะครับนี่ดูแผงประตูสภาพสวย ไม่มีช้ำเลขไมล์การใช้งานแค่ 20,000 โลเท่านั้นนะฮะเหมือนได้ป้ายแดงนะจะบอกว่าอย่างนั้นก็ได้นะนี่หัวน็อตคมๆแบบนี้ ไม่มีแกะไม่มีขยับนะฮะ เน้นรถมือสองนะเน้นซื้อความสบายใจเนี่ยคันนี้ก็ปีไม่ลึกนะฮะเอาไปก็ใช้งานกันยาวๆแต่ว่าประหยัดจากป้ายแดงเนี่ยไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับคันนี้ก็น่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากได้รถมือสองแบบว่า ปีไม่ลึกไม่เน้นซ่อมนะฮะเน้นใช้งานนะฮะวัสดุหนังตรงนี้บุนุ่มมาสภาพสวยไม่มีช้ำซอกด้านแก้มน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับประตูเดิมไม่เคยแกะทำสี นะฮะไม่มีรอยสนิมใดๆ ซอกประตูหลังซ้ายหัวน็อตคมๆแห้งๆแบบนี้นี่นะฮะ รายละเอียดนะชัดเจนนะครับแผ่นเพจตัวรถ รถก็ผลิตปี 22 นะฮะเดือนมีนาคมเลขเครื่องเลขตัวถังอยู่ตรงนี้สามารถนะครับแคปทะเบียนตรวจสอบศูนย์ได้นะครับเลขไมล์การใช้งานแค่ 20,000 กิโลเมตรเท่านั้น นะฮะเดี๋ยวเข้ามาดูในส่วนของรายละเอียดของห้องเครื่องกันต่อเลยแล้วกันนะครับ ตัวเครื่องยนต์นะครับก็จะได้เครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วนะครับเป็น VVTiE นะครับเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.2 ลิตรนะแน่นอนอยู่แล้วนะรถติดก๊าซไม่เอามาแน่นอนนะฮะรถไม่เคยผ่านการติดก๊าซใดๆมา ไม่มีรอยน้ำมันไหลเยิ้มใดๆนะครับผมห้องเครื่องแห้งๆใสๆแบบนี้ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม เบ้าโช้คสปอร์ตเมนอาร์ตอยู่ครบปั๊ม 1L คมๆ สวยๆ ปั๊มเดิมโรงงานนะครับแล้วก็ ดูสปอร์ตเมนอาร์ตด้านในนะครับแล้วก็หัวน็อตไม่มีแกะนะฮะน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยขันไม่มีรอยขยับนะครับฝากระโปรงเดิมไม่เคยแกะทำสีแผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งาน จุด label สติกเกอร์ตัวรถแนบสนิทเรียบเนียนนะไม่มีรอยแกะเกาหรือว่ารอยที่โดนสาดสีมารูระบายความร้อนยังคมๆสวยๆแบบนี้ไม่เคยผ่านการบุบการยุบตัวมานะฮะ เนี่ยครับสติกเกอร์เดิมโรงงาน ปั๊มโตโยต้านะฮะฝากระโปรงเดิมโรงงานเม็ดอาร์ตอยู่ครบเรียงตัวครบสวยๆแล้วก็น็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะฮะซอกด้านในเช่นเดียวกันนะครับนี่ เบ้าโช้คฝั่งนี้นะจะเป็นปั๊ม 1R นะปั๊มเดิมโรงงานสปอร์ตเมนอาร์ตอยู่ครบสวยงามนะครับผม มาดูแก้มฝากันนะครับแก้มฝาหัวน็อตไม่มีแกะ น็อตไฟหน้าแท้เดิมนะครับไฟหน้าแท้เดิมไม่เคยเปลี่ยนนะฮะ คานหม้อน้ำหน้าตรงๆสวยๆไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะส่วนคานหม้อน้ำหน้าอยู่นี้เมื่อกี้คานขวานะหัวน็อตคมๆสวยๆแบบนี้นะครับอันนี้คานซ้ายนี่ นะซ้ายก็ซ้ายขวาสภาพเหมือนกัน นะสีเดิมนะครับไม่มีการสาดสีหรือว่าการสีเยิ้มนะฮะแห้งๆสวยๆแบบนี้ นะฮะคานซ้ายขวานะครับสภาพสวยสมบูรณ์ห้องเครื่องแห้งๆสวยๆแบบนี้นะครับผมเช็คให้แล้วคันนี้น่าใช้มากๆนะครับผมไมล์แค่ 20,000 เท่านั้นกับ Yaris Ativ 1.2 Sport นะครับมาพร้อมชุดแต่งรอบคัน สวยๆจากโรงงานให้แบบนี้ไปเลยนะครับ 429,000 บาทนะสามารถฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 7,300 บาท ผ่อนได้สูงสุดอยู่ที่ 84 งวดนะฮะใครสนใจก็เบอร์โทรนะด้านล่างคลิปโทรได้ add ไลน์เข้ามาได้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปรถคันต่อไปครับ สวัสดีครับ